การทำสวนผลไม้เนี่ยเป็นวิถีเกษตรกรรมดั้งเดิมของชาวระยอง แต่นอกจากว่าเขาจะปลูกผลไม้ส่งขายและส่งออกกันแล้ว ก็ยังเปิดสวนให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงเกษตรอีกด้วยครับ
บุษบาพาตะลุยวันนี้นะคะ เราก็ยังคงอยู่กันที่จังหวัดระยอง เมืองที่เรียกได้ว่าเป็น Paradise of Fruit ไม่ว่าจะมาช่วงเวลาไหนที่สวนสุภัทราแลนด์ แหล่งท่องเที่ยวเชิงเกษตรยอดนิยมของจังหวัดระยอง ก็จะมีผลไม้ให้เราได้ชิมกันสดๆ จากต้นตลอดทั้งปีเลยค่ะ
บนพื้นที่กว่า 800 ไร่ของสวนสุภัทราแลนด์ในอำเภอบ้านค่ายจังหวัดระยองเนี่ยเป็นแหล่งรวบรวมพันไม้ผลจากทุกภูมิภาค และครอบคลุมทุกฤดูกาลของประเทศไทยทำให้ไม่ว่าจะมาช่วงไหนเวลาใด สวนแห่งนี้ก็มีผลไม้ให้ชมและชิมกันตลอดทั้งปีเลยครับ
นี่ยังเล็กๆอยู่เลย ถ้าอยากจะชิมผลไม้สดๆนะคะ ทั้งมังคุดทุเรียนแล้วก็เงาะเนี่ยต้องมาในช่วงเดือนเมษาถึงกรกฎาคมค่ะโอ้โหผลไม้นี่จะดกเต็มต้น แต่ด้วยความที่ระยองเป็นเมืองที่มีความอุดมสมบูรณ์ทั้งดินน้ำอากาศ ปลูกอะไรก็ดีไปหมด ช่วงนอกฤดูกาลแบบนี้นะคะ ก็ยังมีพุทรามะเฟือง แล้วก็นี่เลยค่ะ สละไปชิมกันเลยดีกว่าค่ะ เป็น หวานนะ จริงนะ
นอกจากจะได้แวะชิมผลไม้สดๆจากต้นแล้วทางสวนยังจัดจุดให้รับประทานผลไม้แบบบุฟเฟ่ต์เอาไว้บริการนักท่องเที่ยวอีกด้วยสำหรับนางเหงาแล้วเขาบอกว่าชอบตรงนี้ที่สุดเลยแหละครับ เพราะมีทุเรียน มีให้กินกันเต็มอิ่มตลอดทั้งปีเลยนะครับโอ้โหสุดยอด ถ้าใครสนใจอยากจะหย่อนใจคลายเครียดกับสถานการณ์น้ำท่วมที่รุมเร้ามาแรมเดือนก็แวะมาได้เลยนะครับสวนสุภัทราแห่งนี้มีผลไม้สดๆไว้ให้ชิมคลายเครียดกันอย่างจุใจแน่นอนคราวหน้าเนี่ยน้องกิฟคนสวยจะพาไปตะลุยสวนสมุนไพรกันบ้าง ส่วนจะอยู่ตรงไหนของเมืองระยองนี่ต้องติดตามชมกันเอาเองนะครับ
สวยจังเลยค่ะ อันนี้ก็แกะ